ฝากเป็นกำลังใจทั้งสองทีมครับภาพสัญญาณพร้อมแล้วนะครับตอนนี้ เอาละครับ คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ได้เริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งครับสองศูนย์สองมา แล้วก็มาสองหนึ่งหนึ่งครับหนองแป๊กมาแผนแปลกอีกแล้วเป็นทีมที่สองครับต่อจาก เอส เอ็ม ดี ครับที่เล่นแผนนี้ อ๋อมี เอส เอ็ม ดี เล่นแผนนี้ใช่ไหมหนึ่งทีมยังติดเพื่อนครับตอนนี้บอลอยู่ที่ทางวิสมีได้สวยมา WKG โอ้ยมาที่ลักจางติดครับมาที่การนี่การนี่หักไปที่กสกอร์เปียนกลับไปที่โอ้ยิงเองเลยครับสกอร์เปียนดึงซ้ายดึงขวาแล้วก็จบด้วยการยิงครับยูเซบิโอ
Pakiramdam, pamparam pam pam pamparam param pam.
ดิ ลัก จางลักจางโยนเข้าไปถึงการนี่หักเข้ามาอือได้ มาสนุกกันได้ครับมาต้นแบ็กมาที่การนี่การนี่ยิงติดอือเข้าไปด้านในครับบอลหลุดไปถึงลักจางลักจางโยนเข้ามาครับโอ้ยอ้าว WKG มีฟีเวอร์อยู่จะกลับมาได้ไหมแต่บอลยังเป็นของทาง ดี เค อยู่ดึงบอลยิงไกลๆโยนไปที่ทางกาบซ้ายให้การนี่มาที่ลักจางโยนกลับไปที่การนี่ครั้งหนึ่งทางกาบซ้ายยิง ดี เค Generation หนึ่งครับดรอปคิกนะครับ Generation หนึ่งครับออกนำไปก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ เอาละครับปิดจะปิดท้ายผลแล้วนะครับ มีใครทายอีกไหม ปิดที่ ปิดที่น้องพงพัฒน์นะครับ ดี เค สามศูนย์สามหนึ่งสอง ศูนย์โอเค
Pamparam pam pam pamparam param pam. Sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam.
อ้าวห่างออกเป็นสองศูนย์ครับการนี่ครับบวก
Pamparam pam pam pamparam param pam.
ประตูที่หนึ่งของตัวเอง ครับทำให้
Nagawa namin ito habang bilog din ang buwan, mga buwan.
ทีม ดีเค ออกนำเป็นสอง ประตูต่อ
Good night.
บอลอยู่ที่ดิคาซิโอตัดเข้ามาด้านในไม่มีใครมาแล้วครับ ดี เค มีฟีเวอร์อยู่บอลถึงการนี่หมุนหนึ่งทีขาเข้าซ้ายไม่มีเหลือการนี่บอกครับหมุนหมุนอย่างนี้ไม่มีเหลือ
อยากใช้ข้าวแล้วไปเตะหน้ามึงสิบสองตีแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งฝากรอยตีเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งโยนเลยไอ้สัตว์มึงทำกูเป็นอีกล่างหนึ่งอยากใส่จอแดนที่เข้าไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองตีนแล้วกู
สามดอกไปแล้วครับดิการนี่ มาถึงสกอร์เปียนกลับไปที่ต้นต้นโยนไปทางกลับขวาให้สกอร์เปียนอีกครั้งหนึ่งด้านในมีการนี่อยู่ยังไงสกอร์เปียนดึงไปดึงมายิงเองแม่งเลยครับยูเซบิโอ
อยากใส่ข้าวแล้วไปเตะหน้ามึงสิบสองตีแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งฝากรอยตีเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่ง
สี่ประตูต่อศูนย์ ลักจางมาที่ต้นแบ็คต้นแบ็คมาที่การนี่การนี่การนี่หักเข้ามาสกอร์เปี
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมา
ยนแฮต ทริกห้าประตูต่อศูนย์ครับ W ไปศึกษาวิธีการเล่นได้นะครับ บอลอยู่ที่สกอร์เปียนตัดเข้ามาการนี่เข้าฮอตเป็นหกประตูต่อศูนย์โอ้โหน่าจะไม่มีใครทายถูกแล้วมั้งสกอร์แบบนี
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสอ้งสามทีสามทีสี่ที
หกหนึ่งเจ็ดสองไอเต้นี่มีโอกาสลุ้นว่ะ ดี เค เก้าสองแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ไปแล
อยากใช้ข้าวแล้วไปเตะหน้ามึงสิบสองตีแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่ง้ฝากรอยตีเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งโยนเลยไอ้สัตว์ทำกูเป็นอีก
วการนี่บวกประตูที่สี่ โอ้โหเกมแรกครับสุดมันจริงๆครับ ดี เค เจ็ดศูนย์ กดขาดเหลือเกิน ตุนลูกได้เสียหรือเปล่า ดี เค สิบศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์โอ้โหขาดขนาดนั้นเลยเหรอ เกมแรก ดับเบิลยู เค จี ตั้งหลักยังไม่ได้หรือเปล่า เกมนี้เขาอาจจะมาดีนะ
ทำไมไม่นอนกันคะ
โอ้โห
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู
การนี้ครับ พังประตูแรกให้กับ ดี เค ออกนำไปอีกแล้วในเกมที่สองนี้
ไม่น่ารักเหรอคะ
ถ้าชนะ ยังทายผลกันเข้ามาได้นะครับคู่นี้ บอลอยู่ที่การนี่ทางกาบขวา เข้าในไปที่สกอร์เปียนเบิกประตูที่สองของทีมไปแล้วสองประตูต่อศูนย์
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามที
สกอร์เปียนครับ ประตูที่สอง บวกให้ ดีเคออกนำไปสามประตูต่อศูนย์
สามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีรู้
น่าจะขาด โอ้โห ดับเบิลยู เค จี น่าจะถอดใจหรือเปล่า บอลอยู่ที่ยี่สิบเก้าเซปเทม มาทางกาบขวาอ่าโดนต้นแบ็กสกัดตัดไว้ได้ครับ การนี่สวนมา โอ้
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสอง
โอ้โห ประตูที่สองของการนี่สี่ ริยาสุนะจันอาสุนะ <laughs> สุชานันจันทรงนะครับ โอ้ยดับเบิลยู
Pamparam pam pam pamparam param pam.
เค จี ไล่ขึ้นมาครับเป็น
Sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam.
หนึ่ง ต่อสี่
Pamparam pam pam pam.
นะ รอเจอโมริยานัดชิงเลยนะโมริยาบอก ยิงติดครับ มาแล้วครับ อืมยิงไรนะครับ คุณไวคุณวอร์เนอร์ อ้าว สี่วินาทีสุดท้ายครับ ทาง ดี เค นำห่างอยู่ครับสี่ประตูต่อหนึ่งชนะเกมนี้นี่ ดี เค จะได้เข้ารอบเลยนะครับ
Pamparam pam pam pamparam param pam.
ยี่สิบเก้าพฤศจิ
Sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam.
กา เซปเทมครับยัง
Pamparam pam pam.
ดี เค เป็นฝ่ายเซตเกมขึ้นมาครับสิบสี่วินาทีสุดท้ายสกอร์เปียนอยู่ทางกาบขวายังไงครับปาดเข้ามาการนี่ไม่มีเหลือ
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไม่มันเมาโดนไปสองสามทีสามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีรู้
แฮต ทริก การนี ห้าประตูต่อสอง ปัญหาครับสำหรับดัง ดี เค น่าจะเป็นฝ่ายเข้ารอบในทีมสุดท้าย
อยากใส่ข้าวไว้แล้วไปเตะหน้ามึงสิบสองตีแล้วหัวเก๊กท่าหนึ่งฝากรอยตีเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งโยนเลยสันทำกูเป็นอีกล่างหนึ่ง
โอ้โห หกสองไปแล้วครับการนี่ครับ แซงดาวซันโวยังเนี่ยการนี่
อยากใส่จอแดนไม่เข้าไปเตะ
ไม่ลงค่ะเดี๋ยวยิงแซงกันนี่ รู้เรื่อง หกสองมีใครทายถูกไหมครับห้าสิบทูไวเลต มีหกศูนย์มีแต่เกมขาดอ้ายไม่มีใครถูกนะครับหยอกหยอก